ได้เวลาลั่นครับ ไม่ลั่นหรอกท่อเดิม ขี่ชิวๆเถอะ ทีนี้เราก็จะเดินทางไปในเมืองนะครับผม ไปแถวๆเขตอุตสาหกรรมสุรนารี ใครเจอผมนี่ โบกเลยนะ ไม่ใช่ตำรวจนะ เอาที่เป็นแบบรู้จักกันอ่ะผมจะแจกสติกเกอร์ ถ้าตำรวจไม่ต้องโบกผมนะ สาวๆครับสาวๆ เฮ้ย ยูเทิร์นอีกแล้ว อะไรนี่ ผู้ใดวะ ว่าจะจอดดูอยู่ครับแต่ว่า ผมรีบ คือเราต้องรีบไปธุระเราอะแต่ว่าคนอยู่เยอะแล้ว ไม่น่าจะอันตรายแล้วปลอดภัยแล้วแหละ ขับรถก็ระมัดระวังครับ ไอ้ตรงนี้ยูเทิร์นเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลย คือไม่อยากจะพูดอะเกือบตายไปแล้วรอบรอบนึง หืม เจอรถสิบล้อแบบขี่สะทุนหมาไง เกือบตายมาแล้วรอบนึง ตรงยูเทิร์นเมื่อกี้อะ ขี่ไม่ดูเหี้ยอะไรเลย ยี่สิบนาทีเราต้องไปถึงประมาณถึงเขตอะ จากนี้ไป ยี่สิบนาที คือ ถือว่าเราสายมากแล้วเนี่ย เขานัดเราเก้าโมงแต่ว่า อันนี้มันจะเก้าโมงแล้วผมยังไปไม่ถึงไหนเลยเพิ่งจะออก ผมเลยไม่อยากแวะที่ไหนเลยเนี่ย ถ้าใครรู้จักผมหรือว่าอะไรเงี้ย ทักทายกันได้ครับเดี๋ยวแจกสติกเกอร์แน่นอนวันนี้ เพราะว่าผมเตรียมสติกเกอร์มามาเต็มเลย น่าจะพอกันอยู่ เอฟ ซี ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก เอฟ ซี ประมาณสองร้อยคน สติกเกอร์ก็มีประมาณเกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบพันแผ่นอะ น่าจะแจกครบกันอยู่ คนละแผ่นสองแผ่นก็ยังพออะ ว่า เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่เยอะ คือใครไง ถ้าคือ เอฟ ซี เยอะคือเขานี่คงจะแจกไม่พอหรอก เอาไปคนละครึ่งแผ่นก็พอ อะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมรีบผม หาช่องได้ผมไปเลยนะ อย่าว่ากันนะ ขอขี่สถุนหมาสักวันเถอะ ให้มันสมกับชื่อช่องหน่อย ช่องข้อศอกหมา แต่เมื่อวานไม่รู้ว่าใครเรียกผมอยู่นะแถวแถวซีพีอ่ะ เรียกผมว่าพี่ข้อศอกหมาเหรอ งงเลยกูใครวะต้องคนรู้จักกันแหละ <coughs> I love you วันนี้ สาวสาวสาว โดนโดน จี พี เอ็กซ์ อ๋อ เจ อาร์ ในตำนาน เลียงจังวะ ต้องให้เสียน้ำมา โชว์ skill แล้วแต่ เจ อาร์ ตอนนี้ ต้องปลุกคืนชีพก่อน สภาพมัน พอกำกะ เจ อาร์ เสียน้ำ เศรษฐี ดอนพลาย ไม่ใช่เศรษฐีดูไบนะครับ เสียน้ำ ตอนนี้เขาไปรับจ้างถ่ายภาพแล้ว เขาจะเป็นช่างภาพว่างั้นว่าสันวะ จริงๆก็อยากแต่งตัวหล่อๆแล้ว <coughs> I love you โอ้ ซี อาร์ เอฟ พอได้อยู่ พอได้อยู่ได้ลูกพี่ เดี๋ยวเราจะไป น่าจะไปเติมน้ำมันอยู่ด่านเกวียนนะ จอดปตทดีกว่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขานัดผมไปแข่งกีฬา มันเป็นงาน ตะกร้อโอเพ่น โอ้ยเห็นหน้าตาข้อศอกไหมกูก็นักกีฬากันนะเว้ย เดี๋ยวมันคอยดูเลยนะสาวๆกรี๊ดสาวๆกรี๊ด พวกมึงรอดูกูเลย คือจริงๆแล้วผมไม่ได้พูดสถุนหมาอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า คือจะสั่ง character ให้ช่องไง คือช่องมันมันชื่อช่องไม้ข้อศอกหมาแล้วมึงจะให้กูพูดดีๆมันก็ มันมันไม่คืออ่ะ มันว่าแมน มันต้อง ว่าแบบส่งสถุนหมาจักหน่อย เล่าก็ได้ไทยก็ได้เฮือนเลยวะ แต่เขมรไม่ค่อยได้วะ บอกโอนบอกโอนอย่างเดียว วันนี้เราก็จะบอกรักเป็นภาษาเขมรกันนะครับ เจอคะเนียวสันวะ <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย เขมรหลอกกูไอ้เหี้ยเออ เพราะว่าไอ้ที่ที่ ผมอยู่ไงมันมันจะมีเขมรอยู่ กัมกัมพูชาแหละ ก็เขมรแล้ววะ ก็บ้านเราก็เรียกเขมรแล้วเนาะ คนกัมพูชา ก็ถามว่า เออถ้าเราชอบชอบชอบผู้หญิงเนี่ย เราจะบอกยังไงวะ เสือก เสือกบอกว่าโจยคะเนียวะ แล้วก็เลยไปบอกผู้หญิงกัมพูชานะว่าโจยคะเนียวะ ด่ากูไปชุดเลยไอ้เหี้ย <laughs> เอาจริงแล้วโจยคะเนียเนี่ยมันคือมันเป็นคำที่หยาบคายนะครับผมยาวไม่ใช่กัน ถ้าถ้าใครเป็นคนแบบเขมรหรือคน แบบ มีเชื้อสายแบบเขมรหรือพูดเขมรนะเขาจะสวัสดีครับ สาวๆเนี่ย ไปทางไหนกันวะ เป็นตะอยากไปน้ำแท้ เอาเรามา มาเล่าเรื่องเออมาพูดเรื่อง ไอ้โจยคเนียกันต่อนะครับโจยคเนียคือถ้าภาษา ภาษาบ้านเรา ถ้าแปลเป็นไทยนะ มันก็แปลว่าประมาณว่า กูขอกูขอสีมึงจะเคลียร์เนี่ย <laughs> ก็ไป สวัสดีครับ <laughs> สมจ้อยสมจ้อยว่าสันวะ <laughs> ถ้าเป็นเขมรนะ พอเถอะ เดี๋ยวมันจะไม่มันไม่จะไม่จบมันจะ ลามปามไปทั่วทิพย์ทั่วแดน สวัสดีครับ <laughs> สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ แต่เราต้องรีบไปนะ กูจะไปทันงานนั่นดอก วงการกูมีเยอะ กูอยู่วงการเหี้ยเลย ไม่ไม่เข้าถึงจุดสูงสุดสักทีอ่ะ คือ วงการบิ๊กไบค์มันกำลังจะบูมไอ้เหี้ยดับ บูบลงบูบลง บ้าบอกเขาแตก พูดหลายว่ะ เดี๋ยวก็จะว่ากูดีดไหมนี่ โอ้สาวๆไหม เก้าห้าต้องเติมเก้าห้าท่อนั้น ท่อนั้น คุณมีจากบาทเนาะ เดี๋ยวดีวะ คุณมีจากบาท เดี๋ยวดูเงินแป๊บหนึ่งพี่ <laughs> ไม่ได้กดตังค์ เอาหกสิบบาทครับเก้าห้า ผมว่ากระเป๋านี่แหละ ไม่ได้กดตังค์ ครับผม หมดกระเป๋าแล้วครับผม เกลี้ยงนะครับผม พอได้ขี่ไป ร่วมงานกับเขาเฉยๆนะ เดี๋ยวเราค่อยเติมอีก แต่สิบ่พอใจไป